สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าในวันนี้ไม่ได้อยู่ในอีเวนต์นะฮะ แต่ว่าเป็น replay ของผู้เล่นทั่วไปนะครับผมซึ่งในวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map Infinity Isle นะฮะ map สุดคลาสสิกของเรานะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณอิซาชาบอฟนะฮะ เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเขียวที่ฝั่งซ้ายนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ พันธมิตรสีเหลืองนะฮะภายใต้ชื่ออะไรวะเนี่ย ซาบรีนามีกูดนะฮะ นั่นแหละฮะอยู่ฝั่งขวานะฮะ โอเคหลังจากที่ดูเกมแข่งขันไปแล้วก็มาดู เกมของผู้เล่นทั่วไปกันสักหน่อยนะฮะ พักจากเกมแข่งขันกันก่อนนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนานด้วยนะจากเกม Red Alert 3นะฮะ โอเคเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เคยลงประกาศไว้ในชุมชน YouTube นะว่าผม หน้าที่การงานเยอะนะฮะในชีวิตจริงนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็เจียดเวลามาทำคลิปนะฮะเนี่ย โอเค ฝั่งสีเหลืองนะฮะเปิดด้วยสนามบินนะครับ สร้างอพอลโลออกมา scout ก่อนนะฮะ จังหวะนี้บินผ่านหน้าบ้านฝั่งสีเขียวเลยนะครับ ตรงนี้ว่ายังไงครับ double dojo โดยที่มีฝั่งสีเหลืองลอยลำรออยู่นะฮะหย่อนระเบิดลงไป1ลูกไม่ตายนะ ต้องใช้2ลูกนะฮะ โอเคอีก2ลูกมาหย่อนใส่รถเก็บแร่นะฮะแต่ไม่พังนะครับโอเคลงไปอีกนะครับ ก็ไม่พังอยู่ดีนะฮะ damage ไม่พอนะครับลักษณะนี้ แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเหลืองโอ้โหมีการย้าย MCV มากลางณจุดนี้นะฮะแล้วก็ มีโดโจคอวิ่งมาแล้วยังไงครับ จะไปกลางตรงไหนเอ่ย แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวจะยึดบ่อน้ำมันได้หรือไม่โอเคเอาไม่ใช่ engineer นะฮะ นึกว่าจะเป็น engineer นะ โอเคตรงนี้มากลางแล้วนะฮะจังหวะนี้ MCV เข้าไปเหยียบไม่ได้แล้วนะฮะต้องอาศัย Vindicator ทิ้ง bomb ใส่อย่างนี้นะฮะเรียบร้อยสร้างยังไม่เสร็จเลยนะแตกแล้วนะครับ โอ้โห โอเคส่วนตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเหลืองถอยหลังนะฮะ กลับไปกลาง ใช่ไหม กลางตรงไหนครับเนี่ยอ๋อไม่ได้กลางนะฮะลงน้ำนะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้นะฝั่งสีเขียวตอนนี้ก็ยึดบ่อน้ำมันไปได้แล้วนะแล้วก็มีการผลิตทหารออกมาจำนวนเยอะมากๆเลยนะ แต่เป็น Imperial Warrior นะ หน่วยต่อต้านบุคคล ต่อต้านทหารราบนั่นแหละนะฮะ Anti Infantry นะ Anti Garrison ด้วย แต่ว่ายังไงครับฝั่งสีเขียววิ่งเข้ามาไม่เจออะไรเลยนะโอ้โหฐานใหญ่หายไปแล้วนะเห็นแต่โรงเก็บแร่กับ สนามบินนะฮะแล้วก็สนามบินตรงนี้มี Vindicator อยู่ตั้ง3ลำนะ ยังไงครับจังหวะนี้ต้อง ต้องเจาะรั้วแล้วนะฮะ ไม่เจาะก็ไม่ได้นะฮะส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองมากางฐานไว้กลางน้ำนะฮะแล้วก็สร้างสนามบินขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะฮะ นี่ข้างๆกันเลยนะครับเป็นสนามบินลอยน้ำนะฮะณจุดนี้นะฮะขออภัยนะครับลิ้นพันกันนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับ มี Tank Buster เข้ามาแล้วนะครับโดนทิ้ง bomb ใส่เรียบร้อยครับแตก1แตก2แตก3นะฮะ โอ้โห ไม่ยอมปล่อยเลยนะฮะฝั่งสีเหลือง ปล่อยไว้ก็ไม่ได้นะถ้าไม่งั้นนี่โดนเจาะแน่นอนนะครับ แล้วแบบวิ่งมากี่คนกี่คนมันก็ตายหมดเลยนะฮะ เรียบร้อยโอ้โหแต่ว่า คุณต้องไมโครตัว Vindicator ดีๆนะฮะไม่งั้นเนี่ย ยากเลยนะครับ การที่จะทำทิ้งระเบิดแบบนี้นะฮะ ลงไป2ลูกได้1ศพฝั่งสีเขียวผมว่าต้องเอาทหารพวกนี้เจาะรั้วแล้วนะฮะถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้ยิงสักทีนะ แล้วมันลักษณะนี้เหมือนกับว่าสร้างทหารมาให้มันเปลืองเงินเล่นนะเนี่ย โอ้โหแล้วตรงนี้โรงรถมาแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าสร้างอะไรอยู่เอ่ยเทงุหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะฮะโอ้ยขึ้น tier 2เลยนะครับ นี่เข้าเบอัปเกรดนะฮะ ไม่เล่นเทงูนะฮะ ขึ้น tier 2งี้นี่ถ้าไม่ใช่สึนามิก็จะเป็น VX ก่อนนะฮะ ว่าแต่กดอะไรมาเนี่ยVX 8 ตัวว้าว โอเคส่วนฝั่งสีเหลืองนะฮะ ตรงนี้สร้างอะไรอยู่ครับ สนามบินว่าไงไม่มี ฐานใหญ่สร้าง seaport ท่าเรือกำลังจะมานะฮะ ยังไงล่ะครับ จะวางตรงไหนฮะฝั่งสีเหลืองยังไม่วางนะฮะ โอเคแต่ว่าตรงนี้ในบนภาคพื้นทวีปนี้กำลังเดือดเลยครับเอาอพอลโลโดนสอยโอ้โหแล้วร่วงลงมาใส่กันพอดี คุณไม่คิดจะดึงหนีหน่อยนะฮะ โอ้โหเรียบร้อย Tank Buster ก็โดน ระเบิด Vindicator ไปอีกแล้วนะฮะส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวส่ง chopper VX มาเลยนะครับ เจาะรั้วนะฮะจริงๆนี่คุณขนาดนี้แล้วคุณเข้าไปยิง สนามบินเลยก็ได้นะแต่เหมือนกับว่าเจาะรั้วเพื่อเปิดทางให้ทหารเข้าไปยิงนะฮะโอ้โหแล้วคุณดู damage DPS สูงมากนะครับบึ้มเรียบร้อยครับสนามบินแตกไปแล้วนะได้ Peacekeeper ออกมา1คนแล้วก็ตายไปนะฮะ โอ้โห ส่วนฝั่งสีเหลืองตอนนี้ว่าไงครับเอา Vindicator มาทิ้งระเบิดเพื่อสกัดตัว VX นะฮะแตกไป1นะครับผม แต่จังหวะนี้นี่จะได้สัก เท่าไหร่กันเชียวนะฮะแล้วตรงนี้เอ้าเครื่องบินโอ้โหมี6ลำนะฮะจำนวนเกินนะครับ โรงจอดไม่พอนะฮะ โอ้โหแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองว่าไงครับสร้างเป็น อะไรนะมันชื่ออะไรนะ Riptide ออกมานะฮะ แล้วตรงนี้ข้างๆโอ้โหข้างๆท่าเรือมีโรงไฟฟ้าด้วยนะ จังหวะนี้เนี่ยผมว่า hydrofoil นี่ควรจะมานะ ไม่งั้นนี่ยากแล้วนะฮะ คือแน่ๆที่แน่ๆก็ต้องเอา Hydrofoil มาสอยตัว VX นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย VX แปลงร่างขึ้นฟ้าปุ๊บไม่มีอะไรยิงนะฮะ เรียบร้อยครับ GG เลยนะเนี่ย เพราะว่าเครื่องอพอลโลเขาก็ไม่มีด้วยนะฝั่งสีเหลือง โอเคตรงนี้เอาสร้างมาแล้วนะครับเรียบร้อยชัดเจนมากนะฮะส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวส่ง VX มายิงสนามบินเลยนะฮะแต่อพอลโลมีอยู่ลำเดียวนะฮะ ยังไงครับยิง VX ไปได้แค่ลำหนึ่งนะฮะโอ้โห เรียบร้อยครับ VX ลงพื้นโดน Vindicator ทิ้ง bomb ใส่แตก2เลยนะส่วนทหารตรงนี้ก็ ยิงกับมันชื่ออะไรนะ Riptide อยู่นะฮะทำไมผมลืมชื่อ unit ตัวนี้บ่อยจัง โอเคแล้วว่าไงครับโอ้โหแล้ว Striker VX จะแตกไหมฮะเนี่ยจังหวะนี้อ้าวมีเทงูเข้ามาแจมนะฮะ ช่วยเพิ่ม damage ให้กับทหารราบนะฮะ โอเคส่วนตรงนี้ Riptide ก็ลงน้ำไปแล้วนะบนฟ้านี่ก็มีอพอลโลอีกนะครับ ฝั่งสีเหลืองว่าไงฮะตรงนี้โอ้โหใช้ command hub เลยนะเพิ่มพื้นที่ก่อสร้างนะครับแต่ว่าตรงนี้จะได้ไหมครับโอ้โห VX แตกไปอีกหนึ่งนะฮะ โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านนะตรงนี้ว่าไงครับอพอลโล1ลำเจอเทงู3ไม่รอดนะครับบึ้มไปแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้มี Riptide เข้ามาอีกนะครับเทงูเนี่ยแปลงร่างลงมาสู้ยังไม่ได้นะฮะติด cooldown อยู่นะครับผม <coughs> ติด cooldown นะครับผม ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองสู้ไม่ไหวนะฮะลงน้ำก่อนเลยแล้วยังไงจริงๆสู้ได้อยู่นะ ไม่ต้องถอยก็ได้นะสีเขียวไว้ครับสีเขียวถอยก่อนครับรังสีแช่แข็งลงมาเอาแข็งไปหนึ่งคนนะเรียบร้อยครับ แตกนะฮะจังหวะนี้ ตรงนี้ไว้ครับเทงูแปลงร่างลงมาสู้เลยนะแต่ประเด็นคือเทงูเนี่ยมันลงน้ำก็ได้นะ แต่ไม่สนนะครับฝั่งสีเขียวมายิงโรงเก็บแร่ตรงนี้มี Vindicator บินมาทิ้งระเบิดใส่เทงูแปลงร่างขึ้นได้ทันอยู่นะฮะ บางส่วนนะครับ Vindicator ก็จมน้ำลงไปหนึ่งลำนะฮะ ไม่ใช่จมน้ำเดียวอยู่ริมน้ำพอดีเป๊ะเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวก็กดทหารออกมาเรื่อยๆนะครับเป็น Tank Buster ออกมานะครับผมส่วนตรงนี้นี่ Imperial Warrior เช่นเดิมนะฮะ อย่างดุเดือดเลยนะแล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย มี Tank Buster ช่วยยิง Riptide ด้วยนะฮะเอาตายหมดนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมแล้ว Riptide ของฝั่งสีเหลืองก็แตกหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ฝั่งสีเหลืองว่าไงครับส่ง Vindicator เข้ามาตรงนี้มีอพอลโลเข้ามายิงสู้กับเทงูเรียบร้อยครับระเบิด ตูมไปแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วโรงเก็บแร่ก็อ๋อขายทิ้งด้วยนะฝั่งสีเหลืองนะฮะ เอ๊ะฝั่งสีเหลืองเขาชื่ออะไรนะซาบรีนามีกูดนะฮะ สีเขียวอีซาชาบอฟนะฮะต้องอ่านชื่อเขาบ่อยๆนะเพราะว่าโดนคอมเมนต์มานะว่าไม่อ่านชื่อผู้เล่นเลยนะฮะ <laughs> จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมขอชี้แจงหน่อยนะอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นแนวทางการพากย์ของผมเองนะคือผมจะพากย์แบบเป็นชื่อผู้เล่นตลอดนี้มันไม่ได้นะคือพากย์เป็นสีเนี่ยเขาจะ สำหรับคนไทยเนี่ยจะเห็นภาพง่ายกว่านะฮะ อันนี้คือชี้แจงนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะฮะโอเคกลับสู่เกมกันนะฮะตรงนี้อพอลโลบินเข้ามาเทงูแตกตุ้มไปแล้วนะฮะ1ลำ2ลำ3ลำเรียบร้อยครับเก็บหมดเลยนะฮะได้ยศอะไรไหมเนี่ยได้1บ้างนะฮะ โอ้โห อย่างเดือดนะครับ ส่วนลำนี้2บั้งนะครับ กลับมาซ่อมแซมที่บ้านนะฮะ แต่ว่ายศ3บั้งนี่ไม่มีนะฮะ3บั้งนี่มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับสำหรับ Red Alert 3เนี่ยถ้าหากว่าเกิน2บั้งไปมันจะเป็นยศติด1ดาวนะฮะ มันจะเป็นยศดาวเลยนะ ครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองโอ้โหสิ่งก่อสร้างบนภาคพื้นไม่เหลือแล้วนะฮะ ลงน้ำหมดแล้วนะครับจังหวะนี้ แล้วยังไงครับฝั่งสีเหลืองเขาจะเล่นยังไงแล้วสีเหลืองนี่เสียเปรียบตรง economic ด้วยนะฮะมีโรงเก็บแร่แค่โรงเดียวนะ สีเหลืองชื่ออะไรนะซาบรีนามีกูดนะฮะอ่านชื่ออีกครั้งหนึ่งนะเผื่อใครลืมนะฮะ ผมจะได้ไม่โดนคอมเมนต์อีกนะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะฮะ ช่วงนี้ช่วงแห่งความสงบนะฮะฝั่งสีเหลืองบินมาตรงนี้แล้วยังไงครับลำแสงแช่แข็งลงมาโรงเก็บแร่จะแข็งหรือไม่ แข็งไปแล้วนะฮะแล้วตรงนี้ VX โอ้โหกำลังยิงอยู่เพลินๆนะโดนทิ้งบอมใส่แตกบึ้มไปแล้วนะฮะ ว้าวบินมาอีกหนึ่งลำนะฮะ Vindicator ว่าไงครับทิ้งระเบิดใส่โรงเก็บแร่แตกอุ้ยไม่ทันนะครับผม มันหายแข็งพอดีนะครับผม โอ้โหนี่ถ้าว่าส่ง Vindicator มาเร็วกว่านี้เนี่ยผมว่าได้แน่นอนนะฮะ แต่ว่าโรงเก็บแร่นี่ก็เกือบพังนะ ไฟลุกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเขียวส่งทหารราบมาคุมพื้นที่เลยนะฮะ มันยากเลยครับสำหรับฝั่งสีเหลืองที่จะขึ้นบกได้นะฮะ โอเคตอนนี้พับ MCV แล้วก็เคลื่อนมาที่ จุด เคลื่อนมาทางซ้ายนะไม่ทราบว่าจะไปไหนเอ่ย ยังไงล่ะครับเนี่ยจะไปกลางตรงไหนฮะ อย่าบอกนะว่าจะมากลางตรงนี้เป็นไปได้นะฮะ เพื่อทำการขยายฐานนะแต่ว่า ถ้ามากลางตรงนี้นี่มันเสี่ยงนะ เสี่ยงที่จะถูกทำลายนะ แล้วประเด็นคือฝั่งสีเหลืองนี่เขาก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะสู้สุดใจจริงๆนะตรงนี้มี hydrofoil มาแล้ว2ลำนะน่าจะสร้างเร็วกว่านี้นะ โอเค construction yard มากลางตรงนี้นะฮะ สร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้แน่นอนครับผมส่วนตรงนี้บึ้มไปแล้วนะฮะโรงเก็บแร่ของฝั่งสีเขียวนะ โอ้โห แล้วว่าไงครับสีเขียวโอ้โหกองทัพที่อยู่บน ชายหาดนี่คือพร้อมสู้สุดๆเลยนะฮะ Imperial Warrior Tank Buster แล้วตรงนี้ว่าไงครับอพอลโลเข้ามายิงเทงูไม่แตกแต่อพอลโลแตกนะฮะแตกกลางอากาศด้วยนะครับจังหวะนี้ว่าครับ VX ขึ้นฟ้าเลยนะฮะตรงนี้มี hydrofoil มาลำเดียวไม่พอนะครับผม2ลำก็ไม่พอนะแล้วมันไปยิงเทงูก่อนนะครับ เรียบร้อยฮะโอ้โห VX ตามเก็บเลยนะครับจังหวะนี้แตกสิครับบึมเรียบร้อยครับผมไม่มันเป็นลิ้นพันกันไม่รอดนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองกดยอมแพ้ไปแล้วนะคุณซาบรีนามีกูดนะฮะ โอ้โห นี่ขนาดหนีลงน้ำแล้วนะยังไม่ไหวนะฮะแต่ก็ไม่น่าแปลกใจนะเพราะ economy นี่คือตามหลังสุดๆเลยนะแล้วคุณดูจำนวน unit นะครับฝั่งอิซาชาบอฟฝั่งสีเขียวนี่คือ เยอะกว่านะ โอ้โห สิ่งก่อสร้างนี้ก็ชัดเจนนะฮะพอๆกันเลยนะครับทรัพยากรนี้นี่ยิ่งชัดเลยนะฮะโอ้โห ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่หนีลงน้ำพอดีนะ สรุปนะฮะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอิซาชาบอฟฝั่งสีเขียวนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ